สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม No One Survive นั่นเองนะครับผมว้าว เอาละวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอาตัวรอด ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงผมจะใช้ชีวิตรอดได้กี่วันกี่คืนกันแน่นะ และแบบ ไม่รู้ดิ มันยังไงกันแน่เกมนี้ ก็เลยหมดต้องทำอีหยังก่อนเนี่ย มีขวานไหมขวานเราต้องบักต้นไม้ใช่ไหม เฮ้ยได้ไหม อุ้ยอย่างชอบว่ะ โว้ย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  เอาแล้วเราได้ต้นไม้เปล่าวะ ไหนต้นไม้ไม่เห็นได้เลย อ๋อต้องผ่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้เจ๋งว่ะชอบว่ะ ตัดต้นไม้ออกมาแล้วเราต้องผ่าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็หยิบใส่กระเป๋าเป้ข้างหลังไป เออชอบว่ะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะ กระต่ายปะล่าเนื้อดีไหมเนี่ย เอาเป่าเต็มเหรอ แบ็คแพ็คเต็มแล้ว อันนี้มันบ้านใครวะ เราอยู่ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะแล้วมันบ้านใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน เผื่อเราจะสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้ โอ้นี่โรงสีเหรอ เฮ้ยว่ะ เจ๋งอะ แปง <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนในกระเป๋ามีอะไรบ้างวะ อันนี้คือน่าจะเป็นที่พันแผลนี่คือน้ำยา ถั่วเหรอ แล้วก็มีกระสุนด้วย กล่องพยาบาล ถั่วเนื้อ แล้วก็มีไม้ อันนี้เลือดของเราเนาะ คาร์โบไฮเดรตโอ้ทุกอย่างมีแบบมีครบหมดเลยอะ เฮ้ย เอาผสมไม่ได้เหรอสูงสุด30อ๋อ ผ้าพันแผล อันนี้คืออะไรหม้อเหรอ ค้นหาตรงนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะเราจะโดน ใครไม่รอดทำร้ายปะเนี่ย กระสุนผ้าพันแผล อันนี้คืออะไรอะ Simple Part อลูมิเนียมบล็อกอ๋อได้อลูมิเนียมด้วย นี่เหมาะกับการทำบ้านเลยนะเนี่ย แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างถ้าอยากจะทำบ้านเนี่ย ดูคู่มือก่อน เทคโนโลยี เดี๋ยว เอาไว้ทำไมมันซับซ้อนจังเลยวะ อันนี้คือโต๊ะคราฟของใช่ไหม processing table นั่นไงโต๊ะคราฟของ แล้วที่คราฟอยู่ไหนอะปัญหาคือตรงนี้คือ ตอนนี้ผมมีก้อนหิน เฮ้ย เดี๋ยวดูใหม่ สโตนตอนนี้ผมยังไม่มีหินอะ มีแค่อลูมิเนียมแล้วก็ไอรอนบล็อก อ๋อแมว ต้องไปหาหินวะเนี่ยอันนี้ไงนี่ไง อ๋อไหนเนาะหินผมฟันไม่ได้นะ ต้องเอาไม้ออกก่อน โอเค ผ้าพันแผลมาก่อนแล้วกัน เผื่อจะใช้อะไรได้บ้างอ่ะ ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีตรงนี้มีไป งั้นก็ต้องทำโต๊ะคราฟของก่อน โอ้นั่นมันกระต่ายนี่หว่า เอาลาดได้ไหมวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะเจ้ากระต่ายน้อย นี่ไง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  อย่าขยับอย่าขยับนี่คือการ เอาไหนไม่โดนเหรอ เอ้า โดนแต่ไม่ตายเหรอ เฮ้ยอย่าวิ่งหนีซิ โอ้ยอะไรเนี่ย หายไปไหนแล้ว โอ้เรามาเก็บหินก่อนดีไหม ไม่เก็บได้ไหมวะ นี่ไงได้ก้อนหินแล้ว ก้อนหินหนึ่งอัน อันที่สอง อันที่สามได้แล้วอันที่สี่ สมุนไพรเราเก็บได้ป่าวะ เฮ้ยฝนตกแล้วเราจะมีค่าสถานะเปียก ชื้นปะเนี่ย น่าจะมีนะผมว่า อย่างชอบเลยฮะเกมนี้ เก็บไปเก็บไป เออนี่อะไรนี่อะไรหินเขียวเหรอไม่ได้เว้ยเก็บไม่ได้อะ ตกหนักแล้วตอนนี้ ต้องรีบไปแอบซะละ งั้นผมคงต้องหลบฝน ในโรงสีนี้ก่อนนะผมว่า เอาละ ได้ไหมเอ่ย ลงครับของ นี่ไงได้ละ โอเค บึตะกุยบึตะกุยแล้วอยู่ไหนอะ อยู่ไหน Skill information ต้องลากออกมาเหรอ Processing table อ๋อกำลังเหรอกำลังเหรอได้แล้ว เฮ้ยหรือว่าโต๊ะคราฟของมันไม่มีเหรอ เป็นแบบคราฟแบบ อย่างนี้เลยเหรอ Simple part Iron Grot อะไรคือ Iron Grot วะ ทำมีดแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง อ๋อเป็นไม้กระดาน อันนี้คืออะไร อะไรก็ยังไม่พร้อมเลย โอเค ธนูเรานี่หว่าอันนี้ลูกธนูเราไปเราไปออก ไปตัดไม้ดีกว่าไหม เต็มแล้วว่ะ โอ้ไปชกไม้ทำไมวะ ฝนยังไม่หยุดตกเลย เอ๊ะอันนี้มีอะไรให้ค้นหาบ้าง ดูหน่อยสิมีอะไรให้ค้นบ้าง เอ๊ะผมมีอีหยังด้วยอ่ะ อันนี้นะ มีอีหยังบ้าง ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนี่หว่าอันนี้ก้อนหินหยิบมาเลย หิน ก้อนหินสิ้นใจ อันนี้ค้นไม่ได้นะ เดี๋ยวโอ้ยมีให้ค้นด้วยว่ะ โอ้มีเครื่องยนต์มีอะไรมากมายแต่ว่า เฮ้ยยังไงกันเนี่ย อ๋อ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้อะ ยังไงกันแน่ กลับก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วเราเอาของมาเก็บก่อน เก็บไว้4ก้อนพอ ไม้อีก2แท่งพอ ไป นี่ฝนตกเนี่ย ทำไมไม่หยุดสักทีอ่ะ ถ้าตกกลางคืนนะผมจะนอนอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เนี่ยนอนตรงนี้เลย อันนี้คือที่ที่ผมอยู่เหรอ มาตัดไม้ก่อนดีกว่า ล้มเลย โว้ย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  โว้ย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 เฮ้ย เอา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  เอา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 เฮ้ยอะไรเนี่ย ต้นไม้ชักกระตุกเหรอ เฮ้ย เออ ต้นไม้ชักกระตุกอะ ล็อก เดี๋ยวมันไม้ประเภทเดียวกันหรือเปล่าวะ นี่ก็ล็อกอันนี้ก็ล็อกอ๋อไม้ประเภทเดียวกันนี่หว่า มีไม้ประเภทอื่นไหม อันนี้เราฟันได้ไหม เอาไม่ได้ว่ะ เก็บก้อนหิน โอ้โหเต็มเร็วจังเลย ได้กิ่งไม้เปล่าวะ อ๋อได้ประมาณ4อันละ ยังไม่มืดสักทีเนาะ พวกนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ไม่ได้ ไปเราไปล่ากระต่ายดีกว่าไหม ตกกลางคืนแล้วจะเป็นยังไงวะจะมีซอมบี้มาไล่แดกผมปะเนี่ย <laughs> น่าจะไม่มีนะน่าจะมีเปล่าวะ พูดกับตัวเองงงอะ เริ่มมืดแล้วอ่ะ อ๋อดื่มน้ำได้ด้วยกด E ดื่มน้ำ อู้ กด F ทำความสะอาด อ๋อสำหรับล้างร่างกาย เฮ้ยเดี๋ยวมียุงว่ะมียุงว่ะ ชิวชิวชิวมียุงมีสัญลักษณ์ยุงก็ด้วย ยุงมันจะมาแดกผมปะเนี่ย <laughs> อย่านะเฟ้ย เติมน้ำยังไงวะ ลองใช้ดูสิ เออมาเรียหายไปแล้ว โอเคไข้มาเรียหายไปแล้ว โอ้โห ต้องทำอะไรก่อนวันนี้ เช้าแล้วเหรอ บอกตามตรงเลยว่ายังเล่นไม่เป็นเลยเกมนี้ หยิบมีดมาก่อนแล้วกัน แถวนี้มันอันตราย เฮ้ยอันนี้คืออะไร โอ้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร อันนี้ล่ะ ก็ยังไม่มีอะไรอ่ะ โอ้อันนี้ลองดูลองดู ว่างเปล่าอ่ะทุกคน อันนี้คืออะไร คอนเดนเซอร์เหรอ แผงวงจรอะไรเนี่ย โอ้ยตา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 ย ซอมบี้เกลื่อนไปหมดเลยอะ บ้านนี้ผมเข้ามาได้ไหม เออ ผมจะใช้ที่นี่เป็นบ้าน ใช่เปล่าวะ เข้ามา มือผมเริ่มเปื้อนเลือดแล้วอะทุกคน อันนี้มีอะไรบ้าง toolbox เหรอ ใช้ทำอะไรวะ Lockpick tool electronic component แผงวงจรเหรอ แผงวงจร มีเนื้อ ผมน่าเสียดายอ่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง อาหารหมาเหรอ กิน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  เผื่อได้พลังงานบ้าง โอ้นี่ไงได้พลังงานกลับมาแล้ว ไม่มีอะไร เอาใช้ที่นี่เป็นบ้านน่าจะได้อยู่นะ เก็บเอาก่อน โอเค ไป ที่นี่มีอะไรบ้าง ตรงนี้ไม่มีอะไร ลองตรงนี้ดู ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร มีไวน์โอ้ ได้ไวน์เหรอ แล้วก็มี cigarette มีบุหรี่ด้วย ดูดบุหรี่ได้อะไรวะ ไม่มีอะไร ขวดน้ำ มาแล้ววะ มาแล้ววะ เว้ย ต่อยแม่มันเลย เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เริ่มเหนื่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมีด อ๋อมาใช้ไม่ได้ปะ ตรงนี้ไง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย หน่อยแท้ นั่น ตาย คอรอ มาบอ โอ้ ตาย โอ้ ไป เข้าไปในบ้านต่อ เว้ยคงต้องอาบน้ำแล้วปะเนี่ย เลอะขนาดนี้ ไหนวะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้มียัง มาไหมเก่งบอก เก่งบอกมา เก่งนักเหรอฮะ เนี่ยเอ้ย no useful item found อ้าว ไม่มีไอเทมเลย อันนี้ไร้ประโยชน์จริงๆ ซอมบี้ตัวนี้ ตายแล้วไม่ drop ของอะไรให้ผมเลย อันนี้คือปั๊มน้ำเหรอ ใช่ไหม แท้งน้ำเหรอ ตัวนี้ผมเลอะแล้วว่ะ มีอะไรทำความสะอาดบ้างเนี้ย skill เพิ่มมานิดเดียวเองอะ เดี๋ยวสำรวจดูบ้านหลังอื่นก่อน มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวค้นดูก่อน ไม่มีอะไรนะ ตู้เหรอ น้ำก็ไม่มีให้ใช้เลยอะทำไงดีเนี่ย มีแอลกอฮอล์ด้วย สงสัยผมคงต้องไปชำระล้างตัวแล้วล่ะทุกคน เอ้ย อันนี้คืออะไร small household battery นี่ไงแบตเตอรี่ตัวเล็ก รวมกัน เอามา กล่อง toolkit เหรอ โอ้ได้ของมากมายเลยอะ วู้ โลแบตเตอรี่ เครื่องจักร พลาสติก เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ โอเคครับทุกคน งั้นเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part ต่อไปเนาะ ยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้ก็ bye bye ครับทุกคน part หน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ